เอาว่ะ
Fire team, we need to locate the anomaly. I got Esther and Doc Hoenikker on the line for assist.
อ๋อฮะ เยฟโอ้โห อะไรเนี่ย สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคน ด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed นะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม
Just speaking of this. Hello.
Aliens Fireteam Elite นะครับผม โอ้โห นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อ
The gravity distortions are increasing.
จาก part ที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมมีปืน ใหม่แล้วก็
I recommend haste.
เป็นสายปืนกลนะครับผม ปืนของฟรีนั่นเอง แล้วก็มีเพื่อน เป็นมนุษย์จริงๆนะฮะ แล้วก็ android หนึ่งตัวนะครับมา ตอนนี้เราอยู่ในที่ถ้ำน่าจะเป็นโบราณสถานของ Space Jockey นะครับผม ภารกิจที่3เฮ้ย บอกเลยว่าไม่ไง โอ้โหโอ้โห ผมมาทดลองปืนว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ปืนแบบ ไม่ใช่ปืนแบบสมัยเก่าอะเป็นปืนแบบนี้แหละสีขาวๆโคตรเท่อะผมชอบแนวนี้มากกว่านะตรงๆอะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกกระสุนมันจะน้อยไปหน่อยอะไรทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรทำอะไร
Lot of bugs down here.
เนี่ย โดนไปหนึ่งตัวพอ
Must be Cynthia's experiment.
นี่ไงนี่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  เดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆครับ โอ้โหมากันไม่หยุดไม่หย่อน เดี๋ยวก่อนเลย โอ้โห เละเลอะเทอะ กระจุยกระจายเลยฮะ ปืนแบบเหมือน ปืนมันยิงออกมาจากไอ้กระบอกอะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรยิงออกมาจาก แป๊บท่อแป๊บอะปอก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  โอ้
What am I looking at here? Who built this?
มีดอยด้วยเนี่ยมี android แถวนี้ด้วย เดี๋ยวดู ก่อนว่ามีอะไรบ้างแถว
There are holograms on the far end of the room.
นี้
Might we investigate?
อันนี้ก็อ่านในเรื่องไปก่อนนะครับ
Not a lot of time to screw around, S.
ไหนดูซิ
Be fast.
ไหนตอนนี้มี
A synthetic. Perhaps I can recover its final directives.
ระเบิด ปะ ไม่ใช่ระเบิดนะฮะ มันเป็นเหมือนรอยนะฮะที่โดนระเบิด
Another swarm from behind!
เละ behind what the fuck ก่อนนี่ไง นี่ไงหนึ่งทีไป นี่
Drone Xeno, watch the hole!
โฮ้ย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 ตัวอะไรมาอีกอะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดฮะตัวจี๊ด นี่ไงฮะ นู่เต็มเต็ม ขอใช้เลยฮะขอใช้เลยฮะ นี่ไงมามามา อ๋อเขินเหรอเขินเหรอ เขาปรับไปตรงนี้ยังวะ <laughs> มันชอบไปหลบหลังโง่ๆแล้วแบบ แม่งมาอีกแล้ว นี่ไงมามามา ฉลาดซะด้วย ตายฮะ ตัวเก่าแล้วเลือดมันเหลือน้อย ยังอีกยังไม่ฉลาดอีก อุ้ย ทำไมเป็นระเบิดอย่างนั้นน่ะ นี่ไงนี่ไงวืดไปดิวืดไปดิ ไปก่อนนะยิง นี่ ระวัง นี่ไง อุ้ย ความแม่นสุดๆปืนนี้แม่นจริง แต่กระสุนน้อยนะครับ ระวัง เฮ้ยทำไมปืนผมยิงเป็นระเบิดวะงงเกิดอะไรขึ้นหรือว่าผมใส่ perk อะไรมาหรือเปล่า
Before she perished, Cynthia had her forces scan carvings throughout the complex.
กระสุน เหลือนิดเดียว โอเค
What for?
ดูครับ
Can you read them?
อุ้ย
Not without a transliteration to begin.
ไหนไหนไหนนี่ไง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ เอเลี่ยนปลายแถวเอเลี่ยนปลายแถว ออกไปฝั่งนู้นนะโอเคไป เดี๋ยวต้องฟังเสียงดีๆนะครับว่าเราต้องเอากล่องด้วยนะครับ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
The wall. More carvings.
น่าจะมาข้างหลัง นั่นไง
Drop a LiDAR scanner for S. She can work on a translation later.
ข้างหลังเต็มเลยเพื่อน จริงมันแอนดรอย น้องดอยน้องดอย หลังผมก็มีเต็มเลย โอเค เราต้องวางโอ้โอ นี่ไงโดนระเบิดแล้วโดนระเบิดเหรออยากโดนระเบิดเหรอโอ้ย help เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบบ้าเลยเต็มเลยไอ้ โอเคเรามีกระสุนไฟนะครับยังไม่ได้ใช้ รอเพื่อนเขาจัดการ
Rearming.
ฟุบ อย่า
There is a commonality,
เดี๋ยวต้องเจ
a sequence shared with the first set.
อแน่
Motion in the walls!
มาแล้วเฮ้ยอะไร อะ
Scanner must have pissed him off somehow.
ศิลาจารึกนะฮะ นี่ไงฮะ ปืนนี้ดีที่สุดในโลกแล้วบอกเลย นี่ไงนี่ไง บอกเลยหลังๆจะมีปืนที่เทพกว่านี้อีกนะฮะ แล้วก็โคตรเฟี้ยว บอกเลย หูยิงเป็นระเบิดด้วยดูดิ ใครมันใส่ perk อะไรมาหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ไง กระสุนเราเยอะกระสุนเราเยอะไม่ต้องกลัว โอ้โหโอ้โห ไปเลงดอยหมดเลย เปี้ยงตูม หุ้ย เอ้าเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ help หายใจผมหายใจไม่ออก ขอบคุณมาก มาแล้วมาแล้วอย่ามาแล้ว นี่ไง ยิง เออได้แหละดีดีดี reload เร็วขึ้น โอ้โหเยอะเยอะจัดเลยไม่มีป้อมเลยนะครับ item ก็ไม่มีป้อมด้วยซ้ำน่ะ ขอก่อนขอก่อน
More signals closing!
ยิ ง
This ain't over yet!
อะไรอีกอะไรอีก ตัวจุ้ยนะตัวจุ้ย นี่ไง ไม่ต้องเล็งก็ได้ไม่ต้องเล็งก็ได้บอกเลย ตูม เฮ้ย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 ตัวเจ๊ตัวเจ๊ ตัวเจ๊ โอเค ต่อมา นี่ไงช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปมาเพราะว่าผมติดงานนั่นเองนะฮะงานเยอะ งานค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็ จะมีบางวันที่ไม่ได้อัพคลิปด้วยนะก็ ขออภัยด้วย <laughs> เหมือน part ที่แล้วมานะเฮ้ย fuck
They've got a warrior!
Warrior เหรอ ไม่ไง Warrior เหรอฮะ นี่อ้าวไม่โดนเหรอ เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ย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  นี่ไงยิงยิงยิง โอ้โหโอ้โห ปืนนี้มันช้ามากเลยว่ะ
How many Xenos are down here?
แต่แม่นมากนะแม่นสุดๆโอเคฮะเดี๋ยว ขอจิ้มก่อน เฮ้ย จิ้มจิ้มอ้าวต้องเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ
I'll get those bastards finished.
จุ๊บ อ่ะ <laughs> ได้โปรดเปลี่ยนแอนิเมชันเปลี่ยนแอนิเมชันการฉีดยาด้วยขอร้องเลย <laughs> ตอนสุดท้ายอย่างเดียวนะ อะไรอะหินลาวานะหินร้อนๆโอ้นี่ไงเสียง ถึงว่าเสียงมันไม่น่ารำคาญเยี่ยมอู้ ได้ สีปืนมานะครับแดงเถือกเลย ได้ระเบิดแล้วก็แม็กใหม่
The exit is sealed by Weyland devices. A moment, please.
อ้าว อันนี้หรือเปล่า มาอีกแล้ว
Hold while she works!
มันมาอีกแล้ว โหแล้วตรงนี้มันโคตรอันตรายเลยอะ นี่ไงโดนไปดิ โอ้โอ้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ เปลืองกระสุนมากไปไม่ดีฮะ ขอเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไงนี่ไง แม่นได้ใจพี่ไอมาก Gunner เขาไม่ได้ใช้ skill มั่วซั่วนะครับเขาต้องใช้จังหวะ ที่แบบไม่ไหว
How did they get human tech to work with this door?
จริงๆอ่ะถึงจะใช้ เว้ยถึงจะคุ้ม
Clearly, Weyland-Yutani studied this complex for years.
ไหน โอเคกดเลย เพื่อน
Long before you arrived, Doctor.
มีกล่องตรงนี้ ประตูนี้นะครับ เปิดแล้ว โอ้
Looks clear. Keep moving.
ไปกันเถอะป่ะ วิ่งจุ๊บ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  อยากรู้จังว่า DLC อีก4 ตัวมันจะมาตอนไหน
Sergeant, it is possible Cynthia's interest in these carvings is related to the anomaly.
น่าจะอีกยาว <laughs> คือแบบ แค่นี้ก็สนุกแล้วนะผมว่า
Fire team, scan the carvings, fast, and be ready for bugs.
ผมขอเก็บ อ๋อเป็นสแกนนะครับ เหมือนในเอเลี่ยนไอ
These do not seem related to the previous set.
ภาคของอะไรนะไอ ภาคใหม่ล่าสุดอะเกือบล่าสุดนะครับ ที่เป็นแบบสแกนแดงๆนะก็จะมีอยู่
I knew it! Pissed off the Xenos!
มาแล้ว โอเค โอ้โหตกลงนี่มัน Xenomorph หรือตุ๊กแกวะเนี่ย เกาะเต็มเลย หุย ผมมีรูข้างบนด้วยป่ะ ฉันคุ้มกันได้เองฉันคุ้มกันได้เอง โอ้โห มีการระเบิดรูไหมอยากระเบิดรูมากกว่า
Ambush rear!
เยอะเหลือเกิน มีอีกไหมข้างหลังมาครับ ดูเครื่องสแกนไว้ ตรวจจับความเคลื่อนไหว โอ้เยอะเยอะจัดเลยเยอะจัดเลย รู้สึกจะมีตัวบอสมาด้วยนะนั่นเนี่ยเจอละ อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอตัวนี้ตัวพ่นพิษนะครับ โอ้ยอุ้ย มันเจ็บนะรู้ไหม นี่ไงนี่ไง มึนไม่ดิมึนไม่ดิ ใช้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ใช้ โอเคผมว่าอยู่ตรงกลางไม่ค่อยดีนะแต่ว่า มันให้อยู่อะดิ <laughs> ข้างหลังก็มา นี่ไงนี่ไงอะ มันจะมาทำลายเครื่องนี่หว่า กระสุนผมใกล้หมดแล้วครับ ยังไงยังไง มีอีกไหม
Clear. Get moving, people.
โอเค ไป เคลียร์ก็เคลียร์
How long did the company know about this place? Is this why they built Pala Station?
วิ่งต่อไปครับ เชลเชลบอกเลย
That would suggest Weyland-Yutani has
สวัสดีเพื่อน
Prowler.
studied these ruins for over 2 decades.
What อะไรอ่ะ โอ้
There is a magnetic anomaly nearby.
เออจะลูกซองเข้าไปดิลูกซองเพื่อนผม
Might you investigate?
ตายซะเถอะ
Grabbing ammo.
ขอก่อนเลย
Fine. Last one. Then we focus on the big anomaly.
โอเคอ๋อมันเวลาเก็บปุ๊บก็คือมันคำนวณไว้หมดแล้วใช่ไหม ไป คำนวณว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอน reload เสร็จอะไรพวกเนี้ย What the f
What is
โห
this?
นี่มัน อะไร
It's got an assload of carvings.
What the fuck
Get scanning, fire team.
เนี่ยหน้าตาเหมือนมนุษย์สุดๆไปเลยครับ
Those jars.
โอเคเดี๋ยวเราไปกดนี่ครับ เปิดเครื่องสแกนครับ โหถ้ามา3
Negative pattern, but we already had these symbols.
คนนี่สบายเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้มันมาจากภาคนั้นนี่หว่า
Perhaps another.
ไอ เอเลี่ยนอะไร นะ Isolation นะ
I have logged a number of characters.
เฮ้ย ไม่ใช่นะมันเกม
We still require a key to translate them.
นี่หว่า Colonial Marine เฮ้ยนั่นก็เกมนี่หว่า
Eyes up!
<laughs> ไอหนังอะ เนี่ยไอเจ้าถังเนี่ย มันเป็นถังใส่อาวุธชีวภาพนะฮะ ของพวกไอ Space Jockey อย่ามายุ่ง โอเค โฮ้ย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 ทะลึ่งเลยทะลึ่งเลย เสียงอะไรอะ ข้างหลัง โดนไปดิโดนก็บ้าแล้ว ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ข้างหลังก็มาฮะ ต้องไว้ใจเพื่อนฝั่งนู้น นี่ไงผมยิงฝั่งนี้ให้ฉันจะยิงฝั่งนี้ให้เพื่อน ไม่ตายหรอไม่ตาย กระสุนมันน้อยมากเลยอะปืนเนี้ย ปืนแรกดีกว่านะครับ เนี่ยปืนแรกกันเนี่ยดีกว่าปืนที่ผมถืออยู่
The jars.
กระสุนมันเยอะไง
That's what the pathogen came stored in.
เฮ้ยหรือว่ามันเท่ากันวะ <laughs> ไม่รู้
The experiments we ran, the mutations, all from those.
โอเค
But there's so few, and
เฮ้ย
empty.
มาครับ
Where are the rest?
เชื่อผมว่ามี Predator แน่นอนเว้ย 100% ไม่ DLC ก็อะไรสักอย่างอะต้องมาแน่ๆฮะ จังหวะนี้ถึงจักรวาลมันจะคนละเรื่องกันเฮ้ยมาจากไหน ข้างบน ฝั่งนี้เหรอ เก็บกระสุนก่อน <laughs> เก็บกระสุนก่อน หมดแล้วเพื่อนไปเถอะ ก็ยังกันแหละแต่ว่าไปกันเถอะ What the fuck
Major aesthetic shift. A personal area?
เฮ้ย
Or a working site?
นี่ไง
Maybe?
บ้านะบอก
Different construction, same spitters.
เป็นเหมือนห้องเครื่องนะครับ ยิง ฝั่งนู้นด้วยยิงฝั่งนู้นด้วย โอ้ไม่ดีว่ะไม่ดีแล้วไม่มีป้อมปืนแล้วมันค่อยดีเลยอะ ต้องมีคนหนึ่งอะถึงจะดีอะ โอ้โหยิงมาดิระเบิดตรไปเลย เหมือนจะเป็นแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ Space Jockey นะครับไอชุดของไปดูได้ในเอเลี่ยน ภาคไหนวะไอภาคใหม่อะ ที่ไม่ใช่ใหม่ล่าสุดอะภาคนั้นอะ เชื่อผมจำชื่อภาคไม่ได้ว่ะ โคตรแย่เลยเป็นแฟนเอเลี่ยนจำชื่อภาคไม่ได้ โอ้อย่างเท่เลยว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทุกคนต้องมาสัมผัสเอาเองนะครับดู ผมมัน
Esther, what are the big,
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สัมผัสเองอะสนุก
intestinal tracts?
เกมนี้ใช้ได้ เลยแต่เราลดราคาก็ดีนะเกมนี้เพราะว่าคอนเทนต์มันน้อย
Insufficient data to speculate.
It's alien. We can't make any assumptions.
ซื้อ ตอนนี้ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันจะมี2ชุดเว้ยเป็นชุดแบบธรรมดาคือ standard คือแบบที่ผมซื้อมานะ800
The far platform. There's Weyland equipment around it.
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง1,500จะได้ DLC อีก4อันนะครับ แบบฟรีๆไปเลยเหมือนซื้อเป็นชุด
Down.
ใหญ่นะครับ ผมว่านั้นนะคุ้ม แต่รอลดนะต้องรอลด เฮ้ยแนะนำฮะรอ DLC มาสักหนึ่งอันแล้วค่อยซื้ออะไรก็ได้ทีเดียว
Door ahead sealed.
นะครับ
Check the Weyland shit. I bet Cynthia did it.
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคไม่มีอะไร เก็บกระสุนก่อน เก็บของให้เรียบร้อย
Weyland-Yutani has interfaced with a
ชุบ ขอให้ได้ปืนกล
non-human instrumentality.
เยี่ยม
It could control the doors.
แล้วก็ปืนสายฟ้า
Fire team, rig a connection for Esther.
แล้วก็กระสุนครบแล้ว นี่น่าจะเป็นถังระเบิดครับอุ้ยลอยได้ด้วยพระเจ้าช่วย <laughs> มันยกนิ้วทำไม เดี๋ยวก่อนนะครับ วางเลย มาพร้อม
Accessing the Weyland-Yutani translation matrix.
อุ้ยเจ๋งว่ะ เทคโนโลยีต่างดาวว่ะไอหมอนี่ว่ะ ก็อย่างว่าเนาะ
There is a remarkable amount of new data here.
25 ปี
Stand by.
ตั้งแต่ภาค3น่ะมันต้องเจออะไรพวกนี้แล้ว ผมว่าเราดูฝั่งซ้ายป่ะ ฝั่งซ้าย เราฝั่งอะไรเพื่อน นั่นแหละดี ดี ข้างบนก็มาครับ reloading บนมาบนมา ผมว่าต้องควรสลับตำแหน่งกับเพื่อนนะเนี่ย โอ้โหเยอะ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 เกินไปเยอะไป
I don't recognize this morph.
แม่งมาแล้วตัวเบิ้มตัวเบิ้มอุ้ย บอสแล้วด้วยกูเพิ่งใช้ระเบิดไปเมื่อกี้เองเฮ้ยตัวอะไรอะ what the fuck นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งแล้วทะลึ่งเลย เอ้ยอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ พันเอเลี่ยนเกาะนี่หว่า นี่เลยเอเลี่ยนตัวใหม่ครับ พันเกาะ
I believe I have found a transliteration key. Stand by.
Stand by เพื่อนใจเย็นเพื่อน อย่าผีผามอย่าผีผาม ขอเก็บก่อนศูนย์ก่อน กรี๊ดปิ้งโอเคเคลียร์ โอ้เยอะจัดเลยเยอะจัดเลย นี่ไงเต็มสองอัตรา ผมว่าข้างหลังผมมีนะเนี่ย ชัด เลย
The door can be opened from this console,
นี่ไงนี่ไง
but it requires a series of commands.
อุ้ยอาชีพนี้แม่งโคตรมันเลยวะ <laughs> ว้าว ผม
I am attempting to determine the requirements.
เก็บเลเวลปืนอยู่ นะ ต้องเล่นเยอะๆ เอากดผิดโทษ ติดคลิขอติดคลิ นี่ไงโอ้ย เจ็บนะนะมันเจ็บนะนะ ถ้ามีเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็สนุกแน่ นี่ไงนี่ไงฮะ โอ้ ยิงต่อไปเพื่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตูม เชื่อไม่หมดไม่สิ้นเลยไม่หมดไม่สิ้นเลย ชิป นี่ไงฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
And surprise, they ain't happy.
ยิงก่อนยิงก่อน โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวดิโอ้ยไม่ได้ได้ไหวเดี๋ยวเพิ่งใช้เดี๋ยวเพิ่งใช้ เฮ้ย
I believe I have it.
มันใกล้แล้วดูเวลารอเวลาอย่างเดียว
Got the door. Secure the room.
ไปที่ประตู นี่ไง นี่ ไปที่ประตูแล้ว ประตูอยู่ไหนเปิดล็อกประตูแล้ว โอเค ยังมีพยาบาลอยู่ ขอจิ้มก่อนเลยหนึ่งที โอเค
All right.
ผมน่าจะใช้นี่ก่อนนะเนี่ยอันนี้จริงอ่ะไอ้นั่นอ่ะ โอ้ เพื่อนโดน มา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  <laughs> ตายซะ บักขำ
That gravity anomaly is getting stronger.
โอ้ยผมโอ้ทำไมเรา ไม่ใช้
Let's see what Cynthia left for us to deal with.
อุปกรณ์ หลากหลาย ผมนึกว่ามันจะจบด่านแล้ว ไง ก็เลยไม่ได้
Cynthia's notes contain a term for the builders of this facility.
ใช้เว้ย <laughs> คือแบบจบเว็บอะ
Weyland-Yutani referred to them as
ผมว่าจบแล้วแหละ
the engineers.
รอเพื่อนก่อน เพื่อนมา
Esther, you can read the text.
เสร็จแล้วจบ
I believe Dr. Hoenikker finds my conclusions
เยี่ยม โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม
distressing.
โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไป ก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้
Perhaps I have made an error.